ดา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  ปิงด้วยสวัสดีนะทุกคนนะ หลินจะมาสารภาพบาปครับทุกคน ก็คือ ที่ไม่ได้มาไลฟ์ 3-4 EP ก่อนหน้า นั่นก็คือ หลินหลับครับ ใช่ หลินหลับ หลับแบบหลับจริงจังมาก หลับแบบชีวิตนี้หาไม่ เป็นช่วงที่เวลาการนอนค่อนข้างอนาถา ปิง เฮ้ยได้ดียังเลยอ่ะวันเนี้ย ฟิกูล่าก็ไม่ยอมโหลดให้กูด้วย <laughs> ขอลอง ขอลอง วันนี้ลินอาจจะหาบ่อยหน่อยนะทุกคน มันไม่คอนเน็ตให้กูอ่ะ หลับหลับ ทุกคนช่วยกันนับได้นะว่าหลินหาไปแล้วกี่รอบ <coughs> เอ้ย <coughs> ไมร่า No, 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 no.
เฮ้ยอย่างน้อยเน็ตก็เริ่มดีขึ้นหวังว่ามันจะ connect ด้วยเร็ว ฮารุมะฮารุโตะสิ่งที่ หายไปตั้งนาน แอบเสียดาย EP พิเศษที่ไม่ได้เอามาเล่น เพราะเผลอหลับไปก่อน โอ้ หาวอีกแล้ว โอ๊ย หาวไม่หยุดเลย อืม มันมีโหมด นั่งหลับอยู่อ่ะแต่แบบกดแล้วแม่งฟิกฉันมันจะหลุดอ่ะฉันแซดอ่ะ เนี่ยฟิกหลุดแบบ หลุดตะโกนอ่ะ หลุดแบบกูจะกรี๊ด <laughs> กูอยากจะกรี๊ดออกมาดังๆ ฮิตบ็อกเราไอ้นี่แล้วนี่หว่า ติส เนอร์ติส เนอร์ติสอุ้มอะไรมา เนอร์ติสไม่ได้อุ้มอะไรเนอร์ติสมือแค่บั๊ก เมียหน้า สอง แปด เออ อ๋อ อืม อ๋อ <laughs> ทำไมคนหัวชมพู่มันมีเยอะจังวะโลนี้ มันไม่ connect สักทีอ่ะ คนภายนอกจะเห็นกูโร่นบ่นี่ โอ้ยทำไมหน้าตาแต่ละคนดูน่ากลัว น่ากลัว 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 ขออนุญาต drop ละเอียด figura คนที่เราไม่ได้คุยบ่อยๆ เดสเมล่าก็เจออยู่พอสมควร มีเนเจอร์อยู่แล้วเว้ยพวกเจ้าบ้านนี่ เปิดไปเถอะ กูคีย์กับแต่เจ้าบ้านเองกูเนี่ย เจ้าเหล่าด้วย เฮ้ยตอนนี้มันก็กลับมาเน็ตดีแล้วนะเว้ยแต่ทำไมอันนี้มันไม่ได้วะมันไม่ connect สักทีอ่ะ กูต้อง relauncher ไหมอ่ะมันนานอ่ะขี้เกียจรออะ แล้วสองคนนี้เขาคุยกันอย่างเราล่ะ ว้า เฮ้ยเราก็ใกล้อ่ะนี่เรานี่นะ ไป รอโฮมรูมดีกว่า อ้าวบินไม่ขึ้น อ้าวบินไม่ขึ้น อ้าว ท่านมิเรน่า ผมมีคำถาม
คะ
ผมกางปีกไม่ได้
อะไร ทำไมอ่ะ
ผมไม่รู้ เกิดแต่กับโอนิ
อ้าวเมื่อกี้อ้อผอคะ
นะ
ผมกางปีกไม่ได้
ไปเลย
ผมซ้
ฮะ มันมีมาเพิ่มเหรอครับ
ำใช่
โอเคครับ สักครู่นะครับ เครียดเลย ยังอุตส่าห์จะมีมา ซ้ำได้อีกเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ อ๋อ โอเค ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ Thank you หลาย ๆ ขอตัวนะครับ
อืม
ขอให้ enjoy eating ครับ เออ ยังอุตส่าห์มีปุ่มซ้ำ มีใครมันมาฮัลโหลข้างหูเลยวะ ไป โอ้ อ่า โอ๊ย ติด โอ๊ย นั่งสิ เออ โอ้โห อย่ามาทักฉัน
ดี
อ๋ออ๋อ ว่าไง อ่าอืม สวัสดีนะ
อ้าย อ้ายอ้ายอะไรนะอ้ายหลิงหรือเปล่านะ
อ่า ไอเสิน
ชื่อ อ๋ออ้ายเฉิน
ใช่ ว่า
เพิ่งตื่นเหรอ
เป็นอะไร อ่าฉันตื่นนานแล้วฉันแค่ง่วง
ตายังปิดอยู่เลย
อ่ะ
ตานายยังปิดอยู่เลย
เออ เออแค่ง่วงไม่มีอะไรหรอก นายมีอะไร
อ๋อ รู้เรื่องเลยโอเคเนี่ยฉันเข้าใจแล้ว
เออโอเคเข้าใจเข้าใจนะ โอ้
อืม ไว้เจอกันนะไปละ
ไปเจอกัน <laughs> บางทีกูรู้สึกว่ากูก็ควรลงง่วง และอย่างหนึ่งกูไม่ได้ง่วง OC ด้วยกูเอ้ยกูไม่ได้ง่วง IC ด้วยกูง่วง OC ตอนแรกที่บินไม่ได้นึกว่าจะเป็น feel แบบเอาละ กูโดนสาดบ้านตัวเองเกลียดเข้าเส้นละ กูคงไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้อีกตลอดชีวิตแล้วล่ะเออ หาอีกแล้วเว้ยหาอยู่กลางกูจะค้างเลย เออนะทุกคนขออนุญาต AFK มาแล้วทุกคน เออ ไม่เคยคิดเลยว่า ปิ่นจะได้มา เอาให้ทุกคนฟังแบบนี้ ปิ่นรู้สึก ตื้นตันใจ มากๆเลย ที่ได้มีโอกาส มาหาให้ทุกคนได้ฟัง คือตอนนี้รู้สึกว่าตัวละครฮารุมะ มันขัดทุกอย่างในตัวมันมากๆเลยอะ แบบศาสตร์บ้านก็ไม่ค่อยจะไอ้นี่กับฮารุมะสักเท่าไหร่ แล้วแบบ อะไรอะ อะไรอะ งั้นกูก็จะ <laughs> โอ๊ย เลิกดิ อ๋อ <laughs> ต่อให้ผมจะเลิกแต่ปากมันอ้าแล้ว อย่าบอกนะว่า วันนี้ไอโดนิสไม่ได้มาด้วยนะ งั้นก็ต้อง นั่งรอ
<coughs> ขอให้ทุกท่าน แต่งกายในชุดนักเรียนให้เรียบร้อย เหล่านักเรียนทั้งหลาย
โอ้
เมื่อแต่งกายในชุดนักเรียนเรียบร้อยแล้ว ให้มาในห้องประชุมใหญ่
ที่ไหนอ่ะ
ภายใน 10 นาทีนี้
ห้องประชุมใหญ่คือที่ไหนอ่ะ
ขอย้ำอีกครั้ง ขอให้นักเรียนทุกๆคน แต่งกายในชุดนักเรียนให้เรียบร้อย แล้วมาที่ห้องประชุมใหญ่ในอีก10 นาทีค่ะ
ศูนย์รวมความกระตุกตรงนั้นหรือเปล่า อ๋อ โอ๊ย ฉันควรเลิกบินแล้วเดิน นี่ขี้เกียจอ้อมอ่ะ
รู้สึกแปลกๆ
ง่วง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 โอ้ยเหมือนเออมองไกลๆเหมือนอันนี้เลยอ่ะ ที่นอนที่นอนที่นอนต้องการที่นอน ต้องการที่นอน ต้องการที่นอน
ถ้าว่าข้าก็
ต้องการที่นอนต้องการที่นอน ปึ๊บ นอน นอนเลย อย่าได้หยุดนอน <laughs> หลับเลย นอนเลยนอนลงไป
อืม
แต่อาจารย์อย่าลืมลำคอนะครับ <laughs> มัน <laughs> ทีเหอะ ว้าว ทุกคน ปิ่นจะไปโผล่ในไลฟ์คนอื่นแทน อยู่ดีๆก็เป็นแบบนี้หมายความว่ายังไง ว่ายังไงหมายความว่าฉันปิง โอ้ ความจริงของโลกใบนี้โอ้ เออ เออ เอาล่ะ ทุกคน เราไลฟ์มากี่นาทีอะไหนเล่าสิ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยขอร้อง ถ้ารอบนี้หลุดอีกหลินต้องลงไลฟ์จริงๆละ ไม่งั้นไม่ได้เล่นอ่ะ แต่ดูจากทรงแล้วก็น่าจะไม่ได้นี่แล้วแหละ มันก็ขอบคุณที่มาดูย้อนหลังนะครับ พยายามแล้ววันนี้รู้สึกว่าเน็ตค่อนข้างกาก กว่าทุกครั้งด้วย เพราะฉะนั้น ไว้เจอกันไลฟ์หน้าครับ <laughs> ขอโทษจริงๆนะ ไว้เจอกันไลฟ์หน้าครับผมบ๊ายบายครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วรู้สึก